สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอยออกไปซื้อของข้างนอกมาค่ะ เรียกว่าเจอทั้งฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกก็ต้องใส่แมสตลอดเวลานะ รู้สึกแบบหน้าตรงนี้เหนียวเหนอะหนะมากๆเลยนะคะ รู้สึกแบบสกปรกด้วยค่ะ แล้ววันนี้เอยก็แต่งหน้าไปเบาๆนะคะ ก็คือลงครีมกันแดดนะคะกับแป้งเท่านั้นเองนะคะ กลับมาเนี่ยก็อยากจะแบบล้างหน้าทำความสะอาดแต่เราจะล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่หมดแน่นอนนะคะ ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยก็จะแบบเกิดพวกสิวอุดตันต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเอยมีตัวช่วยที่ดีค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะนี่นะคะ ตัวโฟมล้างหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นนะคะแบรนด์จาก WAKAMONO Cleansing Face Foam นั่นเองนะคะ เอยใช้ล้างหน้าเป็นประจำเลยจ้าเช้าเย็นนะคะ ตัวนี้ล้างหน้าได้สะอาดหมดจดไร้สารเคมีตกค้างมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมนะคะ สารสกัดแบบเยอะแยะมากมายที่ช่วยล้างทำความสะอาดหน้าของเรานะคะ ให้สะอาดหมดจดไร้สิวไร้ผดไร้ผื่นจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Enzyme Lipase นะคะ หรือว่าเพชรดีโอซินนะคะสองตัวนี้นะคะช่วยล้างทำความสะอาดหน้าของเรานะคะ โดยเฉพาะสารเคมีตกค้างที่เกิดจากเครื่องสำอางด้วยนะคะ รวมถึงฝุ่นมลภาวะหรือว่าใครที่แบบเอ้ยหน้ามันนะคะ ต่างๆ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะทำให้หน้าของเพื่อนๆนะคะ เวลาล้างเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกแบบนะคะขาวกระจ่างใสนะคะ ดูแบบอิ่มน้ำชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเลยทำให้แบบผิวหน้าเราสวยกระจ่างใสแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้เลยเดี๋ยวเอยไปล้างหน้าก่อนนะคะ
วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะนะบีบครีมนะคะ ลงในมือที่เปียกเลยค่ะ นี่ตัวนี้ครีมก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ บีบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอามือนะคะตบเนื้อครีมเลยค่ะ ประมาณสิบครั้งแตกตัวนะคะ จะได้บำรุงผิวหน้าเราได้อย่างแบบล้ำลึกเลยจ้า โอเค ครบสิบครั้งเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบนี้
ทาเป็นวงกลมทั่วรอบใบหน้าเลย ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเราจะใช้สำลีนะคะมาเช็ดทำความสะอาดซ้ำนะคะ ให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ จะได้นะคะสะอาดหมดจดเผยผิวสวยกระจ่างใสนะคะแบบอิ่มน้ำด้วยนะคะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะต่อขั้นตอนสุดท้ายนะคะนี่เห็นไหมคะสะอาดจริงๆด้วย happy มากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะรู้สึกแบบผิวหน้าของเรานะคะนุ่มนะคะ แล้วก็แบบชุ่มชื้นนะคะเรียกว่าล็อกน้ำให้กับผิวเลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย